สวัสดีครับผมก็กับยานในตัวเรียน channel นะครับก็วันนี้มาในเกมก็เอาไปดีไปดีผมก็เราพูดเร็วเกิน วันนี้จะมาเล่นเกมของ Open Infinity นะครับเลยก็ออฟกับ ใครวะสกูแฟมิลี่ทีวีนะครับเออ นะครับ มันก็นั่งกดๆนั่นแหละครับเออ
เฮ้ย
จะมาเล่นกันแบบสร้างห้องแล้วก็ตุ้ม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 ฐานมันนับตุ้ม
อ่าวันนี้พวกเราก็จะมาเป็นไอ้แก๊งเลื่อย
ไอ้แก๊งเลื่อยครับโอ้เรื่องสมาคมนิยมเยื่อย ทำไรอ่ะ มันมีคนดูเลย คลิปกระจอกกระจอกคนนี้ไม่ต้องดูหรอก
อู้
โอเค
ไอ้เหี้ยเอา
อยากให้ดูเยอะๆนะ
X ไม่ได้ ชิมบูเอา X ไม่ได้เลย
มาสั่ง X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  คืออะไร
โคตรบักเลย
เกมบ้าครับ เก็บมา นี่ครับเอ้ยเดี๋ยว หมายเลขห้าหนึ่งสองสอง
มาเรียกข้าง
เอาด่านนี้ครับถ้าไปผ่านผีเหลือครับขอแนะนำครับให้เล่นด่านนี้นะครับกับแบบนี้ แล้วก็ให้ skill ก็คือจะใช้ล่องหนนะครับ อืมแก๊งเลื่อยครับสมาคมนิยมเลื่อย กูเลื่อยทั้งสองคนนะ คนไทยเหมือนกันครับไม่ต้องห่วงเฮ้ยเลื่อยไหมครับโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ย
มันมีตัวบิน
โอ้
มันมีตัวบินอ่ะ
โอ้ แก๊งไทยสีชาติ
What the what the what แก๊งไทยเลยครับคนไทยเลย สี่คน
สี่ สี่คน
สี่คน
สี่คนไอ้มาสี่คน
สี่คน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 โอ้ยังไม่เกิดครับกำลังเกิด
อือ
รอสักครู่
อือ
สักครู่สักครู่
อือ อือ ฟักเหรอ
อ้ายินตรงเลย
อยู่ไหนวะ
ขอลองหมุนก่อน โอ้อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้เราโดนยิงเราเล่น มันมีคนมายิงเราอ่ะ
คิมคิมเจอแล้วเจอแล้ว
วิ่ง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 โอ้ยโอ้มี skill heal นะ
นี่ดู
เอามาให้หน่อยดิหมอฮิว หมอฮิวอย่าตาย
จบ
โอ้ตาย หมอฮิวมันมี sniper อ่ะ
โลก
เป็นช่างนี่เป็นช่างเป็นช่างนี่ ไม่ต้องไปแก๊งเลื่อยหรอก ทุบแม่งเลย มาสิ ทุบแม่งเลย พี่ฮิวเรื่อยให้ผมหน่อย อย่ามานะอย่ามา